ต่อไป พอจากส่งมาให้เรียบร้อยแล้วลูกนะ ในระบบคาเมล่า อ่าที่มันเอาออกมา เมลมันเมลมันย่อมาจาก message ก็คือข้อความ แล้วทีนี้ มาดูตัวนี้ โทรไปไม่ได้รับสาย เดี๋ยวนะลูกนะไม่ใช่ สัญลักษณ์โทรไปไม่ได้รับสายก็คือเป็นเรื่องของบุคคลแต่ละบุคคลนิสัยใจคอ คือไม่ได้โทรหากันครับคือบางทีโทรมาปุ๊บผมไม่ได้รับสายเฉย จะไปขึ้นหน้าจอใครนั่นแหละ จำไว้นะครับ
อ่าฝากบอกด้วยนะครับขยับนิดนึง อ่า ในระบบร่างกายผมนะครับ เป็นอดีตนักโทษชายอุดรธานี ไปดูเครื่องพิมพ์ดีดไฟฟ้าก่อนนะครับเครื่องละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สั่งเข้ามาที่ รอจออุดรธานีนะครับหรือว่า เรือนจำกลางอุดรธานีนะครับ เครื่องละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มีผมคนเดียวนะครับ ที่กล้าสั่งเข้ามายัง เรือนจำกลางอุดรธานีนะครับ อยู่ภายในระบบร่างกายผมเนี่ยเวลาผมพูดออกมา ไม่มีใคร มีสิทธิ์แก้ได้ครับ
นี่คือเป็นการดูดวงแบบเบื้องต้นนะเนี่ย ต่อไป โปรแกรมการทำงานแบบวันคู่วันคี่ โปรแกรมการทำงานแบบวันคู่วันคี่ก็คือเอาง่ายๆว่า ในการจัดทำงานทางด้านเอกสาร ผมสอนมาตั้งแต่วัสดุสิ้นเปลืองแล้วก็ไม่ แล้วก็วัสดุที่ไม่สิ้นเปลืองการตรงต่อเวลาแม้กระทั่งทัศนคติต่อที่ทำงาน
อ่ามา
หรือแม้กระทั่งเหยียบเรือนสองคาม หรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีแต่ละคนที่ ควบตำแหน่งสองตำแหน่งจนทำให้เกิด หนึ่งการตัดสินใจอำนาจในการตัดสินใจแต่ละครั้ง จนทำให้ตัวเองไม่มีเวลาพักผ่อน จนมาเกิดวาทะ หรือเกิดอุบัติเหตุระหว่างคู่ผัวตัวเมียก็คือสามีภรรยา ยกตัวอย่างเช่น บุคคลคนหนึ่งอยู่ที่สกลนคร ดูดีๆนะครับ เป็นเรื่องอะไรครับ เมียจบ ปตรีปตรีก็คือระดับปริญญาตรี สามีจบในระดับปริญญาตรีแต่รอใบบริสุทธิ์เป็นอดีตผู้ต้องขัง ทางด้านจังหวัดอุดรธานี พ่อกับแม่ไม่ได้หนังสือ พ่อกับแม่อยู่กับสส แต่เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าถึงแก่อสัญกรรม ได้รับน้ำหลวงอาบศพ จากบุคคลผู้มีชื่อเสียงภายในประเทศไทยเรา อย่าลืมนะครับ ของเรา พระมหากษัตริย์ ผมไม่ได้กลัวแล้วนะจำไว้นะครับ คำว่าองค์ราชัน ใหญ่พอตัวครับองค์ราชัน นะครับ องค์ภูมิพลมหาราชหรือองค์มหาราชัน ใหญ่อยู่นะครับจะเป็นใครก็ช่างผมไม่ได้สนใจ ถ้าใครทำได้ภายในโลกนี้ นั่นแหละ ผมได้ยินข่าวมาว่าทางสหรัฐอเมริกาได้ออกเป็น พระบิดา แห่งการเก็บหอมรอมริบนั่นนะไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะ เป็นพระบิดาแห่งเมืองเก็บหอมรอมริบ แล้วทีนี้ มาถึงตรงจุดที่ว่า ในเรื่องของ ของเพื่อนเพื่อนก็สวรรคตไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมาถึงเรา ยุคของเราบางคนบอกว่าเกิดใน สมัยรัชกาลที่เก้า ที่สิบ ที่แปดเก้าเกิดมาควบกันผมก็เคย ได้ถวายพระพรไปอยู่วันที่พระองค์ท่านสวรรคตคำว่าองค์ราชันมหา
ขออนุญาตพูดเสริมนิดนึงนะครับ บางคนกล่าวอ้างแม้กระทั่ง คุณแม่ เป็นพี่น้องของคุณยายอะไรนะเขาเรียก พระเจ้าแม่ห้าแผ่นดินบางทีมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ นะ เคยทำกรรมอะไรไว้ก็พิจารณาเอานะ
ภูมิพลอดุลยเดช ไม่ต้องไปต่อครับจำไว้นะ การทำงานของของผมก็คือง่ายๆว่าการทำงานแบบจอดวันคู่วันขี เป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์นะ ทำยังไงครับ จอด
ปิยมิตรคำในบุญเอ้ยจะหาตัวตะคนเลยนะ เขาไม่รู้จัก
วันคู่วันคี คุณเกิดวันที่ศูนย์หนึ่ง คือคุณแค่ไปติดต่อไว้ก่อนก็ได้หรือโทรเข้าไปจอง บอกเรื่อง ว่าจะทำอะไร แต่ทีนี้การที่เรา ทำอะไรไว้บางอย่างมันต้องมีระบบป้องกัน security แค่ เราเปิดเผยข้อมูลบางตัวของเรา ดูนี่ครับ ข้อมูลผมเปิดเผยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคุณไม่มีสิทธิ์ที่มารู้ได้ ข้อมูลของเรานะนะจำไว้นะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานะของบุคคลแต่ละบุคคล จำไว้นะครับ คำว่าโปรแกรมเมอร์ ผมก็ อ่านดูเรียบร้อยแล้ว แล้วข้างหลัง ผมบอกแล้วว่า เพื่อนผมที่สอนผมมาระดับ
ของใครมันไกลสุดแต่ก่อนวะ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศส
เราคุยกับใครอะไรก่อน ไม่ใช่อีนี่
ไล่ดูดีๆก่อนนะครับเวลาไล่
ผู้ชาย ดูมันดูมันนะ
ออกไปเลยออกไปเลย
ไฟท้ายเรา
แล้วการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเรา
เนี่ย ขนลุกขนพองใช่ไหม
ผมควบไว้ทั้งหมด
ตอนนี้ไม่ได้เป็นทำงาน
ผู้นำแต่ละประเทศสองประเทศนะ
ทำอยู่ต่อเนื่องแล้ว
เมื่อคืนนี้มีการเจรจาต่อรองกับทางด้านของพม่าเมียนมา
เก่งมาก
หรือนางองซานซูจี
จาก จากไอ้
เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมนะครับ
อะไรนะ ลาดพร้าว
แล้วก็บอก
ไปเรียนอยู่ที่นู่น
อดีตแฟนสาว ที่ชื่ออีน้อยขาโขงให้มึงเปลี่ยนชื่อเป็นน้อยขาโขงได้แล้ว
เรียนอยู่ที่ไอ้ ไปเรียนอยู่ที่
เปลี่ยนจากน้อยขาโขงให้เป็นอะไรสักอย่างได้แล้วมึงอย่ามาทำแบบนี้
อะไรเขาเรียก
ไอ้พวกนี้มันไม่มีการศึกษา
ไม่ใช่ไอ้ถนนบางนาตราด
จำไว้
เออไอ้นี่
ถ้างั้นอาจารย์กูแต่ละคนที่มันสอนกูมาแบบที่พร่ำสอนกูมา
กี่กิโล ร้อยยี่สิบกิโลใช่พ่อ
ที่กูอ่านหนังสือมันมา
ใช่ไหมใช่อ่า
ดูดีนะ ถามว่าใครบ้างที่ได้เรียนหนังสือ
ไปกลับไปกลับฉัน
ญาติของอดิศักดิ์ ธานีเนียม จำไว้นะครับ
ขึ้นรถตั้งแต่เท่าไหร่วันขึ้น ตีสอง
จำไว้นะครับ ไอ้คนพวกนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วงี่เง่า ดอท คอม นั่นแหละจะไปคบกับพวกมัน พวกหน้าไหว้หลังหลอก ดอท คอม มีหมด มันมาใส่คำสุภาษิตไทย
ต่อไป อ่าสำหรับคนที่ชื่อตู่นะร้องเรียนไอ้ตู้เติมเงินนะประเภท <laughs> ระวังปากมึงไว้ด้วยนะเว้ย นะเขาทำมาเขารับผิดชอบอยู่นะแต่เวลาขายหวย ดีนะยังไปโดนบ้านพี่น้องตัวเองนะเวลาไปเก็บเงินเจ้าหน้าที่ของไอ้ผู้พิพากษา บางที ผู้พิพากษาฝากมานะ ทำงานอยู่ก็โทรไปจิกเอาเข้าใจหรือเปล่า เวลาเขาไล่ตัวนี้ระวังไว้ด้วยนะเว้ย เอาไปรายงานตัวทั้งวันหน่อยใช่ปะไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ย
เพราะจะไม่คุยกับใครง่ายๆนะ จำไว้การทำงานมันคู่มันขี้คืออะไร แค่เราเปิดเผยข้อมูล ให้เป็นเบอร์สาธารณะ เบอร์สาธารณะต้องมีการป้องกันแบบ security จำไว้ถ่ายเข้าไปปุ๊บเด้งขึ้นมาปุ๊บดูใบโฉนดปั๊บ คุณก็เข้าไปดูในห้องโทรศัพท์เครื่องนี้คุณไม่สามารถที่จะจับออกมาได้ รับเฉพาะข้อความที่เป็นรูปภาพหรือเมสเสจที่เป็นรูปภาพ ที่ทางด้านประชาชนคนไทยเราส่งเข้ามาให้ จำไว้นะครับ จำไว้นะ แล้วทีนี้แต่ก่อนหน้านั้นผมเขียนหนังสือดิ เกี่ยวกับการที่ผมเรียนมาแต่ละอย่าง ผมใส่แม้กระทั่งวันเวลา
ขออนุญาตพูดเสริมนิดนึงนะ คณะรัฐมนตรีเงาของคุณพี่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คำว่าคณะรัฐมนตรีเงาถ้ามึงไม่มีแดดร่มลมตกก็ไม่มีเงาเหมือนเดิมแต่ถ้าเงาหวงไม่มีล่ะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ของกูจบ วิชาใดวิชาหนึ่ง ออกฟอร์ดนะแล้วก็รัฐโฮไอโอเหมือนกันนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกรุณาบอกลูกน้องด้วยนะเว้ยเข้าใจเปล่านะ อย่าเป็นกลางเข้าใจเปล่านะ เปิดดูได้นะเว้ยเข้าใจเปล่า แล้วของกูไม่ได้สืบค้นยากนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แค่พิมพ์ชื่อเข้าไป อยู่ในบรรณานุกรมหรือว่าดัชนีสืบค้นใช้ดอกจันอย่างเดียวเข้าใจเปล่านะ เข้าใจเปล่าโซเชียลสกายเข้าใจเปล่าระดับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าระดับ สังคมแบบมืออาชีพนะเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกเด็กมึงด้วยเข้าใจเปล่า นะ
หน้าจอโทรศัพท์ซิมเบอร์โทรศัพท์ดีนะผมไม่ใส่อีมี่ ใส่แม้กระทั่งผมใช้ของบริษัทสัญญาณ ไวไฟ อย่าลืมนะครับ แล้วล่าสุดผมบอกแล้วผมประทับตาลายนิ้วมือลงไปด้วยซ้ำไปนะ หนักกว่ายี่ห้อหัวเว่ยที่ผมทำไป
ต่อไป มาพูดถึงหัวเว่ยพิมพ์ลายนิ้วมือลงไปลูกก้นหอยอ่ะถ่ายรูปลงไปเป็นเครื่องเราเข้าใจหรือเปล่า แล้วทีนี้รัฐมนตรีเงามึงเข้าใจหรือเปล่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเลยกรจติวณิช ไอ้เงามึงน่ะมึงคิดยังไงมันก็คิดไปกับมึงแหละเข้าใจหรือเปล่า นะคิดใหม่ทำใหม่แล้วนะเข้าใจหรือเปล่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกรจติวณิช
จำไว้นะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ผมออกมาไม่ใช่น้อยนะผมไปไล่ดูท้องที่ การที่เราจะคิดอะไรขึ้นมานะลูกนะ เราต้องไปดูท้องที่ แล้วมาดู อุปกรณ์ของเราก็คืออิเล็กทรอนิกส์ จำไว้นะในร่างกายของมนุษย์เราอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างรู้จักไหมไม่รู้จักไหม มีแต่เส้นผมนะข้อในข้อสอบมีนะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไร ในร่างกายเราก็คือเส้นผม เราใช้ไม้บรรทัด เราจะไปโกหกภรรยาผมไม่ได้แล้วนะ ไอ้คนแบบนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะไม่ได้กินภรรยา
ต่อไป ขอพูดเสริมนิดนึงโรงเรียนนายจ่าทหารเรือ บอกว่าเก๋าพอตัวใช่ไหม โดยเฉพาะไอ้แพทย์ลูกกระดูใช่ไหม บอกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่มีความผิดมึงกล้ายิงพ่อแม่ไหม ตั้งไอ้เขียนคำถามเขียนคำถามแล้ว ไอ้ไอ้เอา ผลิตคลิป ยูทูบ ออกมา ถ้ามึงกล้าทำไอ้กูจะสะดุดีมึงเข้าใจหรือเปล่ายกย่องให้มึงเป็นสรรเสริญของผู้นำของประเทศไทยเลยเข้าใจหรือเปล่านายนายแพทย์ลูกประดูนะแม้กระทั่งผู้พันฉลองเลสิงห์แล้วไอ้ส่วนที่เหลือเข้าใจหรือเปล่า มึงมั่นใจบอกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่มีความผิดมึงยิงเลยวันนี้เข้าใจหรือเปล่าไอ้เย็ดเช่
ไม่ง่ายนะ ผมบอกแล้วว่าภรรยาผมหยิบ หยิบอะไรนะเขาเรียกโกหกไม่ได้ ผมบอกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวภรรยาผม เพราะเห็นหน้าค่าตาอยู่เรื่อยๆแล้วจะมายุ่งก็ไม่ได้ จำไว้นะครับ ขนาดวันนั้นผมยังไปเดินไปฟังเลยคุณแม่แกเดินเข้ามา ห้าหมื่น ยืมอะไรวะผมก็ยังงง จำไว้นะครับ
เราก็พูดเสริมนิดนึง ไอ้เรื่องอะไรนะคุณมุกคุณมุกคุณมุกที่ว่าอยู่ตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าเอาคุณมุกอุดรธานีขึ้นมา ที่รู้จักกับบักสุรพลธานิกุลเอาขึ้นมา ไอ้คดีที่ว่าไปกู้มาสองหมื่นสามหมื่นอ่ะเข้าใจหรือเปล่าจบหรือยังจบหรือยัง จบหรือยังจบแล้วใช่ไหมโอเคแค่นั้น
ลูกศิษย์อยู่ที่นนทบุรี จุฬาจุฬาไม่ใช่ จุฬาลงกรณ์ รามคำแหงม.ธรรมศาสตร์ แต่ละคนเขาเรียนแบบด้วยตนเอง เมื่อจบมาปุ๊บเขาไม่ได้สนใจนะอาจารย์นะ จำไว้นะครับเมื่อคืนผมก็ใส่ไปหลายคนอยู่นะ ได้ดีได้ดี ลืมบุญคุณ ลืมบุญคุณแผ่นดินลืมบุญคุณอาจารย์สอนมาโทษทีครับ ก็ในเมื่อเราจะมาสอนรุ่นต่อไปรุ่นต่อไป ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องปลูกฝังศิษย์เรา ลูกศิษย์เราที่จะมาเป็นลูกศิษย์เรา
ต่อไปไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องเรามาอยู่บ้านเดียวกันระวังระวังเขาทิ่มตูดมึงนะเว้ยเข้าใจเปล่านะ กรุณาไว้ด้วยนะเว้ยเข้าใจเปล่านะสำหรับใครบางคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องตัวเองจริงๆระวังเขาทิ่มตูดมึงนะถ้าเขาทิ่มเขาด้านหน้าล่ะท้องป่องว่าไง พี่น้องหน้าท้องติดกันก็มีนะเว้ยเข้าใจเปล่าจำไว้
ไม่ใช่ว่าเราจะไปคำนึงถึงเฉพาะอาจารย์ ตอนนั้นเรามันเรามันต้องเป็นบวกความจำเราใช่ไหมครับ จำไว้นะครับ แต่ทีนี้ดูดีๆผมบอกแล้วไงว่าโรงงาน นครพนมยางพาราเป็นของผมนั่น จำไว้นะผมบริหารนครพนมยางพารา เดี่ยวๆก็ได้นะ โรงงานสีจางยางพาราผมไม่ได้สนใจนะ ก็ผมบอกแล้วไงฟ้องมาเลย ใช่ไหมล่ะกลุ่มกรีนพีซมันมีอยู่แล้ว แล้วคุณพัชรกิติยาภาตัวจริงตัวปลอมผมก็ไม่รู้เลยสักไป จำไว้นะครับ ไปเป็นของสำนักพระราชวัง
ต่อไป เอาบักเสียโอ้ยร่างทรงขึ้นมาเลยบักช่างดีเหรอเข้าใจเปล่ามีความรู้แค่ไหนวะเข้าใจเปล่า เอาบักรอสิบองค์ปัจจุบันขึ้นมาเลยไอ้ลูกสาวมึงที่ชื่อพัชรกิติยาภา ต่อไปประเทศไทยจะอยู่ยังไงถ้าในเมื่อลูกสาวมึงยังเล่นบาคาร่าอยู่ไอ้ห่าไอ้เย็ดแช่ควาย มึงจำไว้คำว่าล่าอาณานิคมทางอิเล็กทรอนิกส์มันมีอยู่จริงไอ้เย็ดแช่ไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วถ้าเรื่องมากไอ้ประเภทเจ้าหน้าที่ทาง กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของทางจังหวัดอุดรธานีโทรมา ถามว่าเป็นยังไง ก็ไม่ได้ตอบท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็มาจริง เอาดีๆนะครับ ผมบอกแล้วว่าการที่เราคนเราเกิดมา เราต้องยกไปเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลระดับทีมชาติ หรือแม้ระดับเป็น
ต่อไป พระบรมสารีริสลักษณ์เข้าใจหรือเปล่าเกะกาลูกตาไว้ตามสี่แยกควายลงได้แล้ว บางทีคนรูปร่างหน้าตาขี้เหร่ก็บริหารงานได้เข้าใจหรือเปล่าเย็ดแม่งไอ้ควาย ไอ้พระมหากษัตริย์ไอ้พระมหากษัตริย์ไทยหัวควย มึงจำไว้ล่าอาณานิคมทางอิเล็กทรอนิกส์อ่ะเย็ดแม่ง บอกว่าเรียนอะไรนะเขาเรียกพลปืนใหญ่ใช้อะไรนะเขาเรียกไอ้โทรศัพท์ข้ามทวีปไอ้เย็ดแช่มึงนั่นแหละเขาสืบค้นข้อมูลมึงจากตัวนั้นไอ้เย็ดแม่งลูกอีดีช่างชั่วไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เปรตนรกควายไอ้ทหารเสือราชินีไอ้เย็ดแม่ง
แต่อ่าเขาเรียกว่าแบบมืออาชีพ ถ้าคนไหนได้รับได้รับคำว่า professional ก็คือมืออาชีพ จำไว้นะครับ ชีวิต
เสียงมันเสนอหน้าควาย
ชีวิตของเขา ชีวิตของเขาทั้งชีวิต จดสิทธิบัตรได้นะ ดูนะครับผมจะพูดในเรื่องของ professional ก็คือมืออาชีพ ชีวิตของเขาแบบมืออาชีพจดสิทธิบัตรได้นะแต่ละคน โดยเฉพาะนักฟุตบอล หนึ่งเนย์มาร์ ปาดุก้า หรือแม้กระทั่งป๋าลูซิโอ เพิ่นจดสิทธิบัตรหมดในร่างกายเพิ่น จำไว้นะ ผมบอกว่าผมบริหารใน นครพนมยางพารานะตอนนี้ ผมไม่ได้กลัวใครนะเรื่องเงินเรื่องตังค์เลย ผมบอกแล้วว่าผมต้องอาศัย บุคคลใดบุคคลหนึ่งภายในสกลนคร เพื่อที่จะเอาตัวนี้ออกมา พรรษาสองคนสองสุดบอกแล้วว่า เราต้องหาตังค์ให้ได้ เท่าไหร่นะพรรษา ให้ลูกให้หลานเราเรียนได้เลยสี่สิบปี มาถึงพูดเรื่องการเรียนทีนี้
ทุกคนทุกคน
เราต้องจ้าง
หาสายงานเราไว้เวลา
จ้างใครล่ะครับ
เดี๋ยวมันหลุดโผแค่นั้นโอเค
สมมติว่าเรา เราเป็นเด็กนักเรียนเข้ามหนึ่ง